สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาใช้ยานอนหลับกับเพื่อนๆกันค่ะ ก็คือยาแบบ Sleeping Meat อะไรพวกนี้นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้กับเพื่อนๆ แล้วเราจะจับเวลากันค่ะ ว่าระหว่างที่เพื่อนๆหลับเนี่ย มันใช้เวลากี่นาทีนะคะทุกคน มาอันนี้เลยนะคะ Sleeping Meat อันนี้นะคะทุกคน กดใช้ได้เลย แล้วก็จะมาจับเวลาพร้อมกันนะคะ โดยที่จะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ มาค่ะทุกคน เริ่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้เวลาในการหลับนะคะ กี่นาทีนะคะ เพราะเราก็ไม่เคยเหมือนกันนะคะทุกคน คือมันเป็นยานอนหลับหรือยาสลบก็ไม่รู้นะคะทุกคน เพราะว่าแบบคือเคยใช้กับคนอื่นเนี่ย คือเขาไม่ได้ตุยหรือว่าไม่ได้ขิดนะคะทุกคน เขาแค่หลับเฉยๆนะ อืม เราไม่รู้ว่าเราต้องใช้ยาฟื้นหรือเปล่านะคะทุกคน เราจะมาจับเวลากันโดยที่เราจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะทุกคน อันนี้เราไม่ได้ใช้รูปภาพนะคะทุกคน เราก็อัดคลิปอยู่นะคะทุกคน นี่อัดคลิปเพื่อรอดูนะคะ นี่นะคะทุกคนเป็นไง คือแต่ท่าทางแต่ละคนในการหลับนี่คือมันเก๋กูดมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะหาว่าเรานะคะนำรูปภาพมาใส่แบบไม่ได้อัดคลิปใช่ไหม เดี๋ยวเรานะคะไปเอาพวกพ็อปมาบ้างดีกว่านะคะ เพิ่มเติมดีกว่านะคะ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์นะคะ นี่ เอาเอฟเฟกต์ที่แบบว่าเหมือนขยับอยู่ตลอดเวลานี่ ทุกคนจะได้รู้ว่าเรานะคะ ไม่ได้ อ่า เอารูปภาพมาใส่หรือยังไงนะ ไม่ใช่ภาพนิ่งนะคะทุกคน นี่ภาพขยับแบบของจริงเลยนะคะ รอดูว่าเพื่อนๆเราเนี่ยจะตื่นมาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็อ่านมาหนึ่งนาทีแล้วนะคะทุกคน หนึ่งนาทีครึ่งประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าถ้าคลิปนี้มีความยาวเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะทุกคน หรือบางทีเขาอาจจะหลับนานกว่านั้น แต่ว่าเราอาจจะตัดจบก่อนนะคะทุกคน เราก็รอไปนะคะทุกคน รอไปยาวๆเลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะพูดไปเรื่อยนะคะทุกคน นี่แล้วก็รอคือระหว่างที่อัดคลิปเนี่ยมันก็นานมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะเราอ่ะไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะ ระหว่างนี้นะ เพราะว่าเป็นระหว่างที่แบบจับเวลาอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ รอดูนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะสองนาทีแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเรายังไม่ตื่นขึ้นเลยนะคะทุกคน เขาหลับนานกันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนดู คือแต่ละคนคือหลับแบบสลบเอาง่ายๆไม่ได้หลับแล้วล่ะ น่าจะสลบนะคะทุกคน ก็รอไปนะคะทุกคน รอไปเลยนะ ทุกคนทุกคนก็คือแบบตอนเนี้ย เรารอคอยมาจะสามนาทีแล้วนะคะ เพื่อนๆเรายังไม่ตื่นเลยสักคนหนึ่งนะคะ แล้วดูเพิ่งสังเกตว่าครูนะคะหลับอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่รู้มันต้องกดอะไรหรือเปล่านะที่แบบว่าให้เพื่อนๆตื่นนะทุกคน หรือว่าแบบมันต้องกดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ถ้าใครรู้ก็ลองบอกได้นะ เพราะว่าเราไม่ค่อยใช้ยานอนหลับเท่าไหร่นะคะ เนี่ยอันนี้คืออะไรทุกคน ต้องกดปุ่มไหนหรือเปล่าบอกเราทีนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ค่อยใช้ยานอนหลับนะคะ ก็ไม่รู้ว่าวิธีทำให้เพื่อนๆตื่นเนี่ยมันต้องทำยังไงนะคะ หรือว่าเราต้องไปใช้ยาแบบยาให้ฟื้นนะทุกคนที่ศาลเจ้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ก็รู้สึกว่ารอนานมากเลยนะคะ ก็คือสามนาทีครึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ตื่นกันเลยนะคะทุกคน แล้วคือเราจับเวลาจริงจังมากนะคะทุกคน ก็ต้องรอไปนะคะเพื่อนๆ โอ้ยนานเหลือเกินนะเนี่ย ก็คือตอนนี้คือครึ่งคลิปแล้วนะคะ ถ้าคลิปยาวเกินเราก็จะตัดจบแค่นั้นนะคะทุกคน เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆปะหน้าห้องอะ เพิ่งมาสังเกตตอนที่อัดเสียงนั่นแหละทุกคน <laughs> เหมือนจะมีครูอยู่หน้าห้องนะคะ ก็รอไปเรื่อยๆนะคะทุกคน คลิปนี้เนี่ยมันก็จะน่าเบื่อนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเราอะต้องรอคอยเวลาใช่ไหม แต่ว่าถ้าใครแบบว่า อยากรู้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบขี้เกียจรออะ ก็สามารถกอคลิปได้เลยนะคะ แบบกอคลิปไปใกล้ๆที่แบบจะจบอะ แต่ว่าเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปคาดหวังเยอะนะ เพราะว่าตอนแรกอะเราคาดหวังว่าเขาจะตื่นภายในสิบนาทีใช่ไหม แต่ว่ามันนานมากนะคะ อืม ถ้าเราอัดต่อน่าจะยี่สิบนาทีนะคะ ถ้ายังไม่ตื่นอะทุกคน ก็กลัวทุกคนจะเบื่อเกินนะคะ ใครเคยทำ challenge นี้บ้างแล้วเขาเนี่ยใช้เวลาการสลบหรือว่าหลับไปกี่นาทีก็ลองคอมเมนต์บอกนะ เอาไว้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำ อี พี สองนะคะ แล้วก็จะจับเวลาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะตั้งเวลาไว้ตอนที่ทุกคนบอกนะว่าแบบเออเขาหลับไปเวลาเท่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่คิดจะตื่นกันจริงๆนะคะเนี่ย ก็คือ <laughs> ทุกคนดูนอนสบายมากนะคะ ทุกคนเราว่ามันนานเกินไปนะคะ เราจะทำการปลุกเขาดีกว่านะคะ ด้วยการที่เราคิดว่าน่าจะใช้ยา อ่า ยาแบบให้ฟื้นนะทุกคน อ่ะ เจ๊คนนี้แล้วกันนะ เราจะปลุกเพื่อนดีกว่านะคะ คือตอนนี้คิดอยู่นะคะ ว่าจะปลุกดีไหมนะ เพราะว่าอยากจะทำ challenge ต่อนะคะ แต่ว่าเราก็จับเวลาไปเรื่อยๆนะคะ เวลายังคงเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีท่าทีที่ตื่นกันเลยสักคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาปลุกเขากันดีกว่านะคะ ทุกคน เพราะว่ามันนานเกินไปแล้วนะคะ โอเคก็คือเมื่อกี้ทุกคนเราอะตัดคลิปนะ เพราะว่าเนี่ยทุกคนเราตัดคลิปไปโรงพยาบาลมาจะเอาเจ๊คนนี้ไปชุบชีวิตนะคะ แต่ว่าเจ๊ดันไม่ฟื้นนะคะ แล้วเราก็บังเอิญเห็นนะคะ ผู้ร่วมชะตากรรมหลับอยู่หน้าห้องเต็มเลยนะคะ ทุกคน เออ น่าจะเป็นแบบนักเรียนที่เดินผ่านหน้าห้องก็ต่างสลบสลายกันหน้าประตูนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเอาตังค์เพิ่มนะคะ ไปชุบชีวิตกันนะคะ ทุกคน หนึ่งหมื่นเยนนะคะ อ่า แล้วเราก็จะวาร์ปไปที่ศาลเจ้านะคะ ทุกคน เราจะจบภารกิจนี้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ นี่นี่นี่ อ่า ทุกคน โอเค กลับมาเดินได้เหมือนเดิมนะคะ ก็รู้สึกว่า เออ มันก็น่าจะชุบชีวิตนะทุกคน ก็ไม่ต่างอะไรกับตุยเลยนะคะเนี่ย คือแบบหลับแล้วเขาไม่ยอมตื่นอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ